สวัสดีท่านที่กำลังรับชมนะครับสกลนครสอนขับรถ โดยลุงน้อย ลุงน้อยหนวดเขียว เราอยู่กับพี่นกนะครับพี่นกเป็น ครูอัตราจ้างประมาณนั้น นะครับ เคยไปเรียนที่ ที่สารพัดช่างนะครับน่าจะเอ่ยชื่อได้แต่ก็ด้วย เรียนรอบเย็นนะครับสี่โมงเย็น ถึงหกโมงเย็น ก็ไปเรียนได้อยู่สองครั้ง ไปอบรมครั้งหนึ่งได้จับรถสองครั้งนะครับแต่พอดีว่า ด้วยภารกิจงาน ก็เลยไม่ได้ไปเรียนต่อทิ้งมานานนะครับตอนนี้ตัดสินใจกลับ มาเรียนขับรถด้วยความต้องการที่จะขับรถให้เป็นนะครับมีรถแต่ว่า คน ขับไม่ได้นะครับ ไม่อยากอาศัยให้คนอื่นพา ไปไหนมาไหนแล้วนะครับก็เลยตัดสินใจเอาชนะ ความกลัว มาเรียนนะครับ นี่เป็นชั่วโมงที่สองของพี่นกนะครับ พี่นกยังไม่หยุดเลย พี่นกควรจะหยุดบ่อยๆนะครับพี่นกครับ <laughs> ไม่ต้องการให้ขับวนนะครับต้องการให้พี่นก หยุดแล้วก็เข้าเกียร์นะครับ ผมก็นั่งอยู่ข้างนอกนะครับ ถ้านั่งอยู่ข้างในคงถ่ายคลิปไม่ได้เนาะ เออ พี่นกครับหยุดด้วยพี่นกเดี๋ยวขับวน ตอนนี้เป็นบทเรียนที่พี่นกต้องหยุดนะครับ <laughs> อ่าหยุดแล้วเลือกไปหยุดตรงกลาง หยุดไหม ไม่หยุด หรือลดเกียร์ ต้องถามดูนะครับพี่นกอาจจะลดจากหนึ่งเป็นสองนะครับหนึ่งเป็นสอง เข้าหนึ่ง แต่ไม่น่าจะถูกนะครับถ้าลดมันต้องหยุดนะครับ บทเรียนนี้คือการหยุดรถแล้วก็ออกรถด้วยเกียร์หนึ่ง แล้วก็หาจังหวะเข้าเกียร์สองนะครับเดี๋ยวต้อง คุยกับพี่นกหน่อย จอดจอดโบกหน่อยค่ะโบกหน่อย มาดูว่าจอดจะนิ่มไหมนะครับ ให้มันจอดในร่มนิ่มๆหน่อยครับ จืบจอดนิ่มแล้ว พร้อมไว้ก่อน อ่าจากพูดคุยกับพี่นกแล้วนะครับว่าพี่นกไม่หยุดเลยนะครับ การพี่นกหยุดบ่อยๆ เกียร์หลุด เกียร์ไม่สุด อ่าโอเค เข้าเกียร์สองแล้วมันหยุด หยุดตรงทั้งรถไหล แต่ก็ยังออกรถเกียร์สองได้นะครับ ถือว่าน้ำหนักเท้า น้ำหนักเท้าซ้ายทำได้ดีนะครับ ถือว่าออกรถเกียร์สอง ออกรถเกียร์สองได้ ยังงงๆอยู่นะฮะ แต่ก็ดีขึ้นนะครับ มีความกล้ามากขึ้น มาตอนแรกกลัวนะ อ่าเบรกปุ๊บ ไฟท้ายไฟเบรกติดนะครับ เบรกเสร็จปลดเกียร์ว่างเข้าเกียร์หนึ่ง อ่าใช้เวลาคิดนานดับไหมไม่ดับนะ อ่าออกรถได้ฮะเกียร์หนึ่งออกเกียร์หนึ่งได้แล้ว มาดูว่าตอนไหนพี่นกหาจังหวะเข้าเกียร์สอง ตอนผมนั่งอยู่ทำได้นะฮะมีผมแนะนำมีผมช่วย บอกจังหวะให้กล้าเร่ง ตอนนี้น่าจะเป็นเกียร์หนึ่ง อ่านี่น่าจะเข้าเกียร์สองได้แล้ว ถึงจะเร่งรู้สึกจะเร่งเกียร์หนึ่งน้อยไปนิดนึงแต่ก็เข้าเกียร์สองได้ ตรงนี้มั้ง นี่เข้าเกียร์สอง อ่านี่เกียร์สอง ก็ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร ถึงจะเร่งน้อยไปหน่อยก็ดีฮะ รถจะได้ไม่เร็วมาก หยุดครับหยุดหยุด หยุด เกียร์ว่าง ออกรถได้ ออกสั่นขนาดนี้เกียร์สามหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูจากความเร็วรถสงสัยจะเป็นเกียร์สาม เกียร์สามแน่นอน ก๊อกหรือเสียงเกียร์เปลี่ยนก๊อก ความเร็วรถช้าช้าลงเรื่อยๆเกือบหยุด ก็เกียร์สองไปต่อได้ แต่ความเร็วรถมันช้าลงเข้าใจไหมฮะ คนที่ดูคลิปอยู่นะฮะต้องเข้าใจความเร็วรถช้าลงแต่เมื่อกี้ผมว่าผมว่าพี่แกเข้าเกียร์สาม ตรงที่โค้งมาตรงเนี้ย ฮะ คงเป็นเกียร์สามแต่รถมันก็ไปได้นะฮะปู่เขียวเขา เทพอยู่แล้ว ถ้าควบคุมเท้าซ้ายค่อยๆปล่อยคลัตช์ได้คันนี้ก็ออกรถเกียร์สามได้ แต่จะสั่น สั่นนิดนึง ฮะซึ่งมัน ก็ไม่ถูกเท่าไม่ถูกไม่ไม่ถูกไม่ควรเท่าไหร่นะแต่ว่าแต่ก็ ก็ก็อืม ถือว่าทักษะการการควบคุมเท้าซ้ายกับทักษะการควบคุมเท้าขวาการเพิ่มความเร่งทำได้ดีเท่านั้นเอง ฮะ เป็นชั่วโมงที่สองฮะอาจจะ เคลียร์สับไปสับมานิดนึงไม่เป็นไรนะถือว่าอารมณ์อร่วยกันได้ควบคุมความกลัวควบคุมสติรถไม่เตลิดเปิดเปิงก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับอ่าเหมือนจะดับนี่สตาร์ทใหม่ ดูจากควันที่ออกมา <laughs> โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับสกลนครสอนขับรถ อ่าทั้ง YouTube Google แล้วก็ เฟสบุ๊ค นะครับ search คำเดียวกันเลยสกลนครเว้นวรรคนิดนึงก็ได้สอนขับรถนะครับสำหรับ การ search ใน YouTube เอ้ยไม่ใช่ พูดผิดพูดเถือก search ใน เฟซบุ๊ค นะครับสกลนครสอนขับรถนะครับ search เลย เบอร์โทรก็มีอยู่ในนั้นชัดเจนศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สาม สี่ หก สี่ ห้า หก สอนโดยลุงน้อยนะครับ เทคนิคการสอนก็จะ ไม่เหมือนใครนะครับเน้นให้ผู้เรียนขับได้จริงๆนะครับไม่เราไม่ได้เน้นแค่ใบขับขี่นะครับ เน้นความกล้าเน้นทักษะการขับรถทักษะการขับรถเราก็ฝึกกันในลานนะครับลานปูนลานดินบ้าง แล้วก็มีการออกถนนบ่อยๆนะออกถนนช่วงแรกบางคนจะบอกว่าเฮ้ยน่ากลัวจังเลยทำไมรีบพาออกถนนจังเลย ลองมาแล้วนะครับลองมาแล้ว ฮะ เรียนไปตั้งหลายชั่วโมงพอไปออกถนนแล้วลืมหมดเลยฮะตื่นเต้นดูดูดูหัวใจตื่นเต้น ไม่ได้เลยนะครับ ต้องใช้เวลาบนถนน อีกนะครับเหมือน เหมือนจะมาเริ่มใหม่กันเลยบนถนน ก็เลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนวิธี เปลี่ยนวิธีก็คือว่าพยายามให้ออกถนน ทุกวันวันละสักครึ่งชั่วโมงนะครับทางตรง เฉยๆไปแล้วก็จอดไปแล้วก็จอดนะครับ ติดตามดูคลิปย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับใน เฟสบุ๊ค ก็มีแต่ เฟสบุ๊ค บางครั้งก็จะถ่ายทอดสดนะครับ ถ่ายทอดสด เฟสบุ๊ค ก็อาจจะมี วิดีโอให้ดูเยอะกว่า YouTube ก็จะเป็น เรียงๆกันไปนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดถูกใจกันได้ อนาคตลุงน้อยอาจจะ สอนใช้คอมพิวเตอร์ด้วยนะ <laughs> สอนบนอินเทอร์เน็ตเป็นวิทยาทาน เดี๋ยวมาดูกันบางคนมี Gmail แต่ ไม่มี YouTube ให้ YouTube ทำยังไงอยากมี YouTube เนี่ยเดี๋ยว ลุงน้อยจัด จัดทำคลิปวิดีโอการสอนได้นะ สำหรับสอน พวกนี้ก็น่าจะสอนฟรีนะครับถ้าใครอยากเรียนขับรถก็มานะครับ อ่าค่อนข้างยาวแล้วนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่าน เข้ามาดูร่ำรวยขับรถปลอดภัยนะครับ ขับรถอย่างมีน้ำใจปลอดภัย ร่ำรวยเงินทองมีชีวิตอย่างพอเพียงนะครับตาม ตามแนวพ่อนะครับลุงน้อยก็ นำหลักพอเพียงมาใช้นะครับเอารถเก่าๆที่บ้านนะครับ มาสอนหาเป็นรายได้เพิ่มนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้